สวัสดีตอนเช้าที่บ้านลุงซวนป้าเนียนครับผม เช้านี้ท่านพ่อนะคุณลุงซวนได้รถเข็นคันใหม่นะฮะ น้องๆซื้อส่งมาให้ <laughs> ตั้ง20,000 กว่าบาทนะครับผม นะเอามาทดแทนคันเก่านะคันเก่าเนี่ยมาปี2555นะผมเชื่อมเองทำเองมาจากขอนแก่นนะคันสีน้ำเงินเนี่ยนะก็ใช้มากี่ปีล่ะใช้มา9 ปีละ นะครับผม วันนี้ คุณน้องนะ ซื้อมาให้ท่านพ่อใหม่นะ ใช้ไรกว่าเดิมนะปรับระดับความสูงต่ำได้นะครับผมของผมเนี่ยปรับไม่ได้ระดับเดียว <laughs> นะครับผม นะ ก็เทคโนโลยีก็ต้องแลกมาด้วยตังค์นะครับผม <laughs> พอเลยชอบไหมคันไหม <laughs> ถามคุณพ่อว่าชอบหรือเปล่าคันใหม่คุณพ่อว่าชอบ <laughs> นะครับผม
เนี่ยไปไหนเนี่ยนี่เขาไปหนังบอนี่ต่อไปอ่ะ
นะ ก็ ลูกๆนำมาช่วยกันดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณแม่นั่งอยู่ตรงโน้นนะฮะนี่พี่สาวแล้วก็มี น้องสาวนะผมทำสวนนะ พี่สาวกับน้องสาวมาช่วยกันดูคุณพ่อคุณแม่ผมดูแลสวนนะแบ่งหน้าที่กันทำ ผมดูแลสวนแล้วก็จับปลากุ้งหอยปูปลาให้ท่านพ่อท่านแม่ทานนะครับผมหน้าที่ชีวิตนะก็แบ่งกันทำนะคุณพ่อคุณแม่ลูกเยอะ8 คนก็แบ่งปันกันใครไม่ได้มาดูแลก็ส่งปัจจัยมาสนับสนุนคนที่ดูแล <laughs> นี่คือวิถีชีวิตและก็หน้าที่ของลูกครับผมสวัสดีครับ